องุ่นบอกเขาโบ
ขอบอก
อะไรอะไรล่ะ
ย่างมากก็เห็นก้อนหมูน่ะเด้อ
โอ้ รีวิวตลอดเลยโอ้แม่ไปข้างนอกก็ไปไปอะไรก็ไป
บอก ขอบคุณค่ะผม
ของใหญ่ของยาวจ้า
มาของใหญ่ของยาวนะ แม่จับถนัดมือค่ะ
ของมันใหญ่
ร้านอีหยังนี่คุณแม่
เจ๊ลำยองผลไม้ซิ่ง
อ๋อนี่บอเจ็ดลำยอง
ขายยังไงดิ
ขายโลสองร้อยแปดสิบ
ขายมา
โลสองร้อยแปดสิบ
อันนี้ไม่ให้หนู
บ้านหนูไม่อยากได้เอาเอาบอได้บ้าน
องุ่นบอกเขาโบ
ขอบอก
อะไรอะไรล่ะ
ย่างมากก็เห็นก้อนหมูน่ะเด้อ
โอ้ รีวิวตลอดเลยโอ้แม่ไปข้างนอกก็ไปไปอะไรก็ไป
บอก ขอบคุณค่ะ
สวยตัวจริงสวยว่ะ
เฮ็ดยังไงสิกินเบิร์ดนี่เอามาได้ใส่นี่
ขอบคุณค่ะ
เมืองนอก
เมืองนอก
เมืองนอกประเทศไหน
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
อ๋อญี่ปุ่น
อ๋อไอ้นี่ป่ะไอ้ไอ้แม็กแคทป่ะ
ใช่
อ๋อ
ไอ้ญี่ปุ่นมาจากไหนอาริกาโตโกเซมัส
แย่แย่กระโตกระโตกระโต
อาริกาโตโกเซมัส
ไหลมัดลูกไหลมัด
อะไรนะ หลายมัดไม่ได้
ไหลมัดไหลมัดมาให้คุณนายหน่อย
หลายมัด บ่บ่หนูอุดหนุนอุดหนุน
อุดหนุนอุดหนุน
อุดหนุนอันนี้จักบาทบอแม่
ศรีสะเกษด้วยกัน
ว้าวว้าวเลยลูก
บอ หมายถึงมันบ่พอ เอาอีก
ยกลังไปเลยยกลัง
เอาอีก
บ่มันยก
ยกกล่องยกกล่อง
แม่คือสิงามกลัวหมูคุณน่ะโอ้ยเอาซะหนูจืดเลยมัน ป๊าด
อันอันโบแม่สือมาได้ใส่ดิ
แม่ทำเอง
โอ
โอ้
้
ย
ลูกชายเจ๊เดินทะเลเดินไปเยี่ยมให้
อ๋อ
เป็นพี่น้องกันเจ๊เดิน
อุ้ยเด่นมากเลยแม่
ซิมได้ป่ะแม่
ชิมหน่อยป่ะชิมหน่อยป่ะตัดสดๆแล้วเลยเลยนี่
ขอบคุณค่ะ สดๆเลยจ้ะมาเบิงว่าสิหวานบ่
ลองชิมดู
หวานจ้
เออ
เราเคยไปกินที่ญี่ปุ่น
า
เออ
อร่อยที่สุดในชีวิต
ลอง
อร่อยแห้งเดพันนี่พันอีหยังก่อนแม่อุเรกตัสอา
เม็ด นี่นี่
อะไรกระโต๊ะ
ริกาโตอาริกาโต
อาริกาโต
อะไรมัดมัดนะ
อะไรมันมาก
อะไรมัดมัดนี่แหละพันไซมัส
เอ อ
มันมัดยาวๆ
แซ่บลายแซ่บลาย
เป็นยังไง
หวานมาก
ก่อนเลยลูก
อุ้ย หวานอร่อย
ของน้ำเข่าอ่ะแม่
จ้า
โอ้ เหมือนญี่ปุ่นไหม
อืม
แบบเดียวกันเลยป่ะที่เราเคยไปกินอ่ะ
อุ้ยหวานฉ่ำเออหวานฉ่ำลุงจริง
เออ
ผัวแม่อยู่ญี่ปุ่น
ๆป้าอีหลีบอกแม่เมืองใด
บ้า
ทุกเมืองผัวแม่หมด
แม่
กำลังสีเสื้อเลยได้แบบนึง
แม่เหมาเลยบอก
แม่บ่แบ่งหนูแน่บ่
ว้าของแซ่บแม่ไม่แบ่งใครเลยลูก
บ่แม่หมอเบิด ว้าวแม่ก็ต้องเว่าญี่ปุ่นได้ติ
ว่าได้แต่เขมรนะโตอะโต
อุ้ยทดสอบญี่ปุ่นนะแม่
อ่ะพูดมาอโนกโต เต็มลายค่ะ
ลูกเทิงบอกแม่ลูกเทิง
เครื่องเขมรครึ่งไทย
ว่าจะเทิงญี่ปุ่นนะ
ดาวก็หลุกเคิง
ลูกกันละเทิง
คนละครึ่ง
เทิงมันกินเทิงมันนอน
โอ้คนสวยเหมือนในโทรทัศน์เลยหัวเราะ
ขอบคุณค่ะแม่
แก่เป็นเลยอ่ะ
บอกหนูไม่อยากเท่าแล้วแม่ แม่ก็สวยสวยเนาะ
สวยจ้า
ยองเอาอีกนะนะมัดหนึ่ง
อารมณ์ดี
ยองกินนะแม่ซิมแล้วบอก
นี่
แล้วแม่กินทั้งวันเลย
ใครมางานวัดไร่ขิงนะ
ร้านเจ๊ลำยองผลไม้ซิ่งเอ
เจ๊ลำยองผลไม้ซิ่งเอ้
ยดูนี่
อ ดูดู
ยางมากสิ
หลายแซ่บหลายดู
โบที่เห็นแต่ไกลเลย
โบเห็นแต่ไก่เลยนี่ คุณคุณแม่นี่สวยมากเลยนะคะโอ้ดู
จ้า สวยด้วยโสดด้วยจ้า
โสดพ่อมัน
มีลูกห้าคน
โสดลูกหา เห็นจะได้ทับหัวเบิ้งคลิป
ด้วยแม่อยากดัง
แม่ไปด้วย
มาแล้ว
อืม
แม่อยากดัง
อร่อยมาก
หุยโลละสองร้อยแปดสิบ
เหมือนที่ญี่ปุ่นเลย
เออหุยสตรอเบอรี่ก็มี
กัดนี่
ว้าว
กัดเลยไม่ให้เลย
หุยขอบคุณค่ะ
อร่อยค่ะของลำยองอร่อยทุกอย่างเลยค่ะของใหญ่ของใหญ่
มีสตรอเบอรี่ด้วย
ลูกเบอร์เริ่มเลย
ค่ะ
ลูกเบ้อเริ่มเลยเนี่ย
อันนี้น้ำเขาเพื่อนบอ
ค่ะน้ำข้าวค่ะ
มาจากประเทศไหน
เทศอะไรก็ลืมว่ะสวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์ป้าแม่มีสู่ประเทศเลยตัวนี้
มีผัวทุกประเทศมีผลไม้
มีผัวทุกประเทศ
เดี๋ยวขอดูลูกหน่อย อ๋อดูดิ ใหญ่มาก
หวานฉ่ำแน่เลยใหญ่ขนาดนี้
เออ
มาซิมเบิงเด้อ
เดี๋ยวลองลองลองชิมดู
แซ่บมันมีแซ่บอีลา
โอ้ยปากกวาง
อืม
เป็นยังไง
มันแบบเปรี้ยวน้อยๆแต่ว่าน้ำมันหลายมันจำจำน้ำ
หนามมันหนามมันแตกเลยเปล่า
อืม แซ่บ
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 แตก
แซ่บ
แซ่บคือคนขายเนาะแม่นะเออคนขายนี่กินขาดมาเว้ยป้า ดูสีสตรอเบอรี่กับสีปากแม่กับโบแม่อันเดียวกันเลย
สีกับโบ ชอบอันไหนอันนี้
สอบทั้งสอง
สองทั้งสอง
สอบแม่ค่ะพ่อ ขายสมือบอแม่
ค่ะทุกมื้อค่ะ
ปกติขายอยู่ไหนนะ
อยู่ตามตลาดพระรามสาม
อ๋อ
อ๋อ
ร้านแม่อยู่ร้านพระรามสาม
แมน
อ่าเผื่อใครตามไปนะ
นี่
ใส่โบทุกมือวะ
จ้าทุกมื้อไม่ใส่เหมือนไม่ได้กินข้าวเลย
อ๋อ
โอ้ยบ่โอ้
เคย
ยงามเถอะเนาะอยากซีเอฟโบน้ำเด้อนะ ใครมางานที่วัดไร่ขิงนะคะมาอุดหนุนได้นะคะเจ๊ลำยองผลไม้ซิ่งค่ะ
เออนี่นี่ เจ๊ลำยอง
เจ๊ลำยอง
ตัวจริงสวยสวยมาลูก
โอ้ยขอบคุณค่ะแม่ขอเฮงเฮงรวยๆนะ
อุ้ยขอบคุณครับ
โอ้
คะสาธุค่ะ
เช่นกันค่ะโอ้ยรวยๆนะคนศรีสะเกษรวยๆ
จักบาท
ขอบคุณค่ะ
ไม่เอาค่ะ
บอเป็นหยัง
บอส
รวยแล้วรวย
ผมอยากอุดหนุน
บอส
แล้วให้คนสวยอยากเจอตัวจริงตั้งนานแล
เออ
แม่บอ้
ว
สมันบอกพอ อย่า อย่า ขอบคุณค่ะแม่
ขอบคุณครับแม่
ขอบคุณค่ะเฮงๆรวยๆนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แม่นะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยโบแม่ดิแล้ว
ตาหักเฮงแม่
ถึกใจโบ
ถึกใจแซบนะคะทุกคน
อร่อยอร่อย
แซบนะคะทุกคน
แซ่บนะครับ เหมือนที่กินที่ญี่ปุ่นเลย
ใคร ใช่ใครที่ชอบกินองุ่นหรือว่าสตรอเบอรี่นะคะที่ร้านนี้มีมีผลไม้เยอะเลยนะคะมาอุดหนุนคุณแม่ลำยองได้
เออ เออ โน่นลูกใหญ่มาก
ลูกใหญ่มาก ทั้งใหญ่ทั้งยาวค่ะ
ยาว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 
ยาวใหญ่ค่ะ
<laughs>